สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Little Talk Little Walk นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตว่าช่วงนี้เราอ่านอะไรนะคะ ซึ่งหนังสือทั้งหมดที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้เป็นที่เราซื้อในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ จริงๆมันมีอีกสองเล่มนะ ก็คือ เอ่อเมื่อผมเป็นเจ้าของคฤหาสน์สยองขวัญกับบันทึกคฤหาสน์ซ่อนอาถรรพ์ที่เราซื้อมาเหมือนกันนะคะ เล่มนี้เรา pre-order มานะ แต่ว่าสองเรื่องนี้เราเคยมีการพูดถึงในคลิปไปแล้วนะคะ ก็เป็นคลิปแยกของสองเรื่องนี้เลยเนาะ ถ้าเกิดใครอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยสามารถไปดูในคลิปของเราได้ แต่ก็บอกเลยว่า สองเรื่องนี้เนี่ยสนุกมากๆเลยนะคะ เราถึงติดตามมาถึงเล่มสิบกับเล่มแปดนะ ซึ่งอันเนี้ยจะจบเล่มเก้า แต่อันเนี้ยหนทางอีกยาวไกลนะคะ เพราะจบเล่มยี่สิบแปด แต่ว่าเราก็จะอ่านจนถึงจบแน่นอน เพราะมันสนุกมาก มันมีปริศนาเยอะ แล้วมันก็มีความสยองขวัญตื่นเต้นนะคะ ถ้าใครชอบก็ลอง หาข้อมูลเพิ่มเติมดู หรือว่าจะดูคลิปของเราก็ได้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเล่มอื่นๆนะคะ ที่เราอ่านในช่วงนี้ดีกว่านะ ซึ่งเราขอเริ่มเป็น ฝั่งมังงะก่อนก็แล้วกัน ขอเริ่มเล่มแรกเลยที่ฮานาโกะคุงวิญญาณติดที่นะ ซึ่งตอนนี้เดินทางมาถึงเล่มที่แปดแล้วนะคะ ในฉบับแปลไทย บอกเลยว่าเล่มนี้ น่ารักมาก เพราะว่า ได้เห็นฮานาโกะคุงกับเนเนะนางเอกเนี่ย แบบฮานาโกะคุงเนี่ยมีความเหมือนกับว่าแบบหึงหวงเนเนะนะคะ ก็เป็นความ romantic comedy ที่น่ารักดี ส่วนในตัวเนื้อเรื่องของเล่มนี้นะคะ ก็ เป็นเกี่ยวกับเทศกาลทานาบาตะนะทุกคนจะเห็นว่าปกเนี่ยจะมีแบบ เนเนะถือตัวเขาเรียกว่าอะไรการ์ดขอพรนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็มีความเป็นเทศกาลเนาะ ก็เกี่ยวกับเทศกาลทานาบาตะนะทานาบาตะนะคะ แต่ว่าไม่ได้อยู่ในโลกของมนุษย์ นะ แต่เป็นทานาบาตะในเขตแดนก็คือเป็นโลกของเจ็ดสิ่งพิศวงแบบมีปีศาจมาร่วมเทศกาลอะไรอย่างเงี้ย นอกจากนั้นนะคะ ก็คือตัวของนางเอกเนี่ยในเรื่องถูกวัวชนนะทุกคนวัวอะไรไม่รู้ชน แล้วก็กลายเป็นว่า ย้อนเวลากลับไปเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้วในโลกของความเป็นจริง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยได้เจอกับฮานาโกะคุงที่ยังมีชีวิตอยู่แต่เป็นเหมือนแบบ เด็กๆอยู่อะ เป็นถือว่าเป็นน้องชายของเนเน่นะคะ ก็เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ ลองติดตามอ่านเองนะคะ ในเรื่อง ถ้าใครยังไม่รู้จักเรื่องนี้และอยากลอง ก็เราก็แนะนำนะ ก็ลองซื้อเล่มหนึ่งมาอ่านได้นะคะ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมีความเป็นแบบ comedy โชเนน romance นะ แล้วก็ supernatural อยู่นะ สนุกมากค่ะ เรื่องนี้แนะนำเลย ต่อไป หยิบมาทั้งเซตเลยดีกว่า ศึกโลกเวทมนตร์คนพลังกล้าม เรื่องนี้เราซื้อมาถึงเล่มสามนะคะ เอ่อ จะซื้อต่อไปไหม ก็บอกเลยว่า ก็คงซื้อต่อถ้าไม่มีเรื่องอื่นมาแทรกใดๆนะ คือเราอาจจะแบบ คือมันสนุก แต่มันอาจจะยังไม่ใช่แนวที่เราแบบ รู้สึกตื่นเต้นและอยากติดตามขนาดนั้นนะคะ แต่ว่ามันสนุกนะเรื่องนี้คือมันตลกมากๆ เพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เด็กหนุ่มคนนึงนะคะ ที่ไม่มีพลังเวทมนต์ แต่ดันเกิดในโลกที่ทุกคนใช้เวทมนต์เป็นเรื่องปกติ นางเนี่ยคนเนี้ยก็เลยไปฝึกพลังกล้ามแทนนะคะ เพื่อใช้ต่อกรกับพวกเวทมนต์ต่างๆ ซึ่งเวลาตบเวทมนต์กลับอะไรอย่างเงี้ย ด้วยพลังกล้ามเนี่ยมันตลกมากนะทุกคน เพราะมันดูเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะทำได้ใช่ป่ะ แต่ว่าคนคนนี้ทำได้นะ ส่วนในธีมของเรื่องนะคะ มันจะค่อนข้างได้แรงบันดาลใจมาจากแฮร์รี่พอตเตอร์ ค่อนข้างเราคิดว่าก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับโลกเวทมนต์อะไรเงี้ย แล้วก็แบบเข้าโรงเรียนไปฝึกเข้าโรงเรียนมีการแข่งขันคล้ายๆ Quidditch นะคะ เราเราคิดว่ามันก็คงเป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่ง อยู่ด้วยนะ ส่วนตัวลายเส้นเนี่ย บอกเลยว่ามีความเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะคะ แล้วก็แปลกใหม่ด้วย ก็สวยดีนะ อ่านไปมันก็แบบเข้าเข้ากับตัวเนื้อเรื่องที่มันมีความ comedy สูงมากๆนะคะ อยู่ ตอนนี้เราอ่านถึงเล่มสองแล้วทุกคน เพราะว่าเรามีนิยายมาแทรกนะคะ ทำให้ได้ไม่อ่านเล่มสามสักทีนึง แต่ก็จะอ่านเล่มสามแน่นอน แล้วก็ถ้ามีโอกาส หรือรู้สึกว่า ถ้าเราอ่านเล่มสามแล้วมันแบบติดมากๆเนี่ย ก็คงซื้อเล่มต่อไปแน่นอนนะคะ โอเค ต่อไป เป็นเรื่องหนุ่มน้อยผู้มีสัมผัสวิญญาณ เล่มนี้บอกเลยว่า มีความ เราเสียใจนิดๆนะคะ เพราะว่ามันโดนตัดจบทุกคน กลายเป็นว่า จบถึงเล่มสี่นะ เล่มสี่ก็คือจบแล้ว คือตอนที่เราซื้อมาเล่มหนึ่งถึงเล่มสองอะ เรารู้สึกว่ามองมาว่าแบบเออมันเป็นเรื่องที่ดูมีฟอร์มนะ ฟอร์มดี เล่มหนึ่งก็เออก็ดูสนุกดีอะไรเงี้ย เล่มสองก็สนุกเลย พอมาเล่มสามเนี่ย ก็โอเคเลยนะคะ แต่พอมาเล่มสี่เนี่ย ตอนแรกคือเรายังไม่รู้ไงว่ามันโดนตัดจบ แต่พอมาอ่านเล่มสี่เราถึงรู้ว่าแบบ อ้าว เฮ้ย ทำไมมันจบแล้ววะ คือมันรวบ คือมันมีปมอะไรมาตั้งแต่เล่มหนึ่งเล่มสองใช่ป่ะ เล่มสามอะไรเงี้ยทุกคน คือปมมันก็ค่อนข้างเยอะ แต่พอมาถึงเล่มสี่เนี่ย มันกลายเป็นว่าแล้วแบบอยากให้จบเร็วๆนะคะ ก็คือบางปมเนี่ยไม่เคลียร์เลย แต่ว่าก็คือจบไปซะแล้ว ก็คือเป็นความหมายของคำว่าโดนตัดจบนั่นเอง แต่ว่าเรื่องนี้เราบอกเลยเราว่า เราชอบลายเส้นมาก นะคะ สวยดีสวยเลย แล้วก็แรกๆมาเนี่ยเนื้อเรื่องก็มีความน่าติดตามด้วย เราชอบนิสัยของพระเอกนะ เพราะว่าดูเป็นคนแบบกวนตีนกวนตีนดีอะไรประมาณอย่างเงี้ยเออ แล้วนางเอกก็น่ารักนะคะ แล้วก็มีเพื่อนที่ดูแบบเออน่ารักดีแบบช่วยช่วยกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็น่าเสียดายเนาะ คือเราคิดว่าเนื้อเรื่องมันอาจจะมีความที่แบบ ไม่ไม่ถูกใจคนส่วนใหญ่หรอ อาจจะคนส่วนใหญ่อาจจะรู้สึกว่ามันไม่สนุกอะไรประมาณนี้ ก็เลย ก็เลยต้องจบแบบจบไปแบบค้างคาไปนะคะ แต่ว่าเราชอบนะเรื่องนี้ ถ้าใครชอบแนวแบบ ป่าภูตผีวิญญาณปีศาจแล้วก็เป็นแบบเด็กหนุ่มในโรงเรียน เรียนหนังสืออยู่เป็นโชเน็นแนวโชเน็นอะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้มันมีความแบบแอคชั่น mystery แล้วก็ horror นะ แล้วก็มีความตลกตลกอะไรเงี้ยปนอยู่ด้วย ก็คือมังงะแนวอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะตลกตลกแหละ อืม อ่านแล้วมันก็เพลิดเพลินดีนะคะ แต่ก็แอบน่าเสียดายนิดนึง โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันที่โซนนิยายดีกว่า แต่ก่อนจะเข้าสู่ช่วงนิยายนะคะ เราขอแทรกแบบ ก็คือเล่มแปดเนี่ยเขามีแถมโปสการ์ดมาให้ด้วยนะ ฮานาโกะคุงนะคะ น่ารักมากเลย แล้วก็มีปกด้านในเป็นยังไง อยากจะลองโชว์ให้เพื่อนๆดูนะ ประมาณนี้ค่ะ มาแบบเดียว โอเค มาถึงช่วงนิยายกันต่อนะคะ เริ่มที่เล่มแรกเลย ปริศนาปีศาจด่านอวี้เหมิน ซีรีส์เรื่องนี้นะคะ รู้สึกว่าจะสี่เล่มจบนะ คือตอนแรกที่เราซื้อมาเนี่ย เพราะว่ารู้สึกว่ามีเนื้อเรื่องที่น่าติดตามนะคะ ก็เลยลองซื้อเล่มหนึ่งมาอ่านดูก่อน ปรากฏว่า เราอ่านไปได้ประมาณเกือบจบนะคะ เราก็รีบไปซื้อเล่มสองต่อเลย เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราชอบนะคะ แนวเรื่องแบบนี้ แล้วก็ เราชอบสไตล์การบรรยายของผู้เขียนมากนะคะ มันดู realistic มันดูจริง แล้วก็มันมีความเข้าใจง่าย อีกทั้งตัวเนื้อเรื่องเนี่ยมีปริศนาเยอะ แล้วก็เป็นเกี่ยวกับพวกเรื่องลี้ลับต่างๆนะคะ มีผสมประวัติศาสตร์จีนเข้ามาด้วยในสมัยราชวงศ์ฮั่นนะคะ เป็นเหมือนการผจญภัยในทะเลทรายที่ได้เจอแบบ พวกเรื่องลี้ลับต่างๆ แล้วก็มีตำนานเล่าขานกันมาอะไรประมาณเนี้ยทุกคน มันทำให้ มันเป็นแนวที่เราชอบไง เออ เราก็เลย รีบไปซื้อเล่มสองมาอ่านต่อทันทีนะคะ เราคิดว่าก็คงซื้อถึงเล่มสี่เลยนั่นแหละ โอเค เดี๋ยวเรามาลองอ่าน ตัว ที่ อยู่ด้านหลังหนังสือนะคะ เรื่องย่อให้ฟัง ในวงการนักผจญภัยทะเลทราย ชื่อของชานตงกล่าวได้ว่าไม่ธรรมดา เพราะเขาเป็นหนุ่มที่หล่อเหลา ทั้งยังเชี่ยวชาญพื้นที่ พื้นที่หมายถึงตัวพื้นที่ทะเลทรายโกบีนะคะของจีน จนได้ฉายาว่าเขี้ยวทะเลทราย ทว่าสองปีก่อนเนี่ยชื่อของชานตงกลับกลายเป็นชื่อต้องห้ามนะ เพราะคณะเดินทางที่ชานตงรับผิดชอบเกิดประสบภัยกระทันหัน ว่ากันว่าเหตุการณ์นั้นเกิดจากความดื้อรั้นของชานตงนะคะ เขาเปลี่ยนจุดพักของคณะเดินทางไปยังเนินหิน เนินทรายหินกุหลาบ เพียงเพราะต้องการขอแต่งงานกับขงยางผู้เป็นแฟนสาวของเขาที่นั่น คนร่วม ยี่สิบ คนเนี่ยจึงต้องเผชิญหน้ากับพายุทรายที่เกิดขึ้นกระทันหัน นั่นทำให้ทุกคนเนี่ยหายสาบสูญไปไม่รู้เป็นตายร้ายดียังไงนะคะ รวมถึงแฟนสาวของเขาด้วย ด้วยเหตุนี้เนี่ยชานตงจึงถูกผู้คนมากมายนะคะ ก้นด่าสาปแช่งสุดท้ายก็ได้หายไปจากวงการนะคะ จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ย หญิงสาวลึกลับที่ใช้ชื่อว่าเยี่ยหลิวซีเนี่ยได้ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าชานตง พร้อมกับรูปถ่ายของขงยางที่ ร่างอ่ะถูกฝังอยู่ในสันเขาทะเลทรายนะคะ แล้วก็เงื่อนไขที่เขาไม่อาจปฏิเสธได้ ก็เลยทำให้ชานตงเนี่ยเหมือนกับหวนสู่วงการออกเดินทางเข้าสู่โกบีอีกครั้งนะคะ พร้อมกับนางเอกเยี่ยหลิวซีเพื่อไปตามหาร่างของแฟนเก่าของเขานะคะว่า อยู่ที่ไหนกันแน่ คือมันมาแค่รูปไงทุกคน แล้วก็แบบ คือเขาก็เดา คือชานตงมีประสบการณ์สูงใช่ปะ ก็เดาว่าเออรูปนี้น่าจะถ่ายที่ไหน ก็พยายามจะเข้าไปตรงพื้นที่นั้นเพื่อหาร่างของแฟน เก่าเขานะคะ กลับมา ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการผจญภัยเข้าสู่ทะเลทรายพร้อมกับเรื่องปริศนาลี้ลับ ด่านปีศาจ อวี้เหมินต่างๆนานานะ ถ้าใครชอบแนวนี้นะคะ เราก็แนะนำเลย เพราะว่า เรารู้สึกว่าเราชอบการบรรยายของนักเขียนเรื่องนี้นะ แล้วมันก็มีแบบมุกตลกแทรกอะไรอย่างเงี้ย แบบเป็นมุกตลกที่แบบ สองคนเนี้ย พระเอกนางเอกเนี่ยเถียงกันอะไรเงี้ย เออ มันก็ตลกตลกน่ารักดีนะคะ ส่วนตัวเล่มหนึ่งอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบเก้า บาท เล่มสองน่าจะบางกว่านิดนึงนะ อยู่ที่ สามร้อย สามสิบเก้า บาทนะคะ สำนักพิมพ์ Enter Book ใครชอบก็แนะนำเลย ตัวปกเองก็ทำมาได้ดีมาก ภาพสวยนะคะ ต่อไปเรื่องต่อไปอันนี้เป็นนิยายแปลญี่ปุ่น คดีชุลมุนนักสืบเครื่องดูดฝุ่น เราบอกเลยว่าเรื่องนี้เรายังอ่านไม่จบนะคะ เพราะว่ามีเมื่อกี้ปริศนาด่านอี้เหมินปีศาจด่านอี้เหมินเข้ามาแทรกนะ แต่ว่าเรื่องนี้เราอ่านไปได้ประมาณ เกือบครึ่งหนึ่งแหละ ถือว่าสนุกนะคะ เราชอบเอ่อการบรรยายเหมือนกัน คือมันเป็นการบรรยายที่เข้าใจง่ายคล้ายๆแบบ light novel ของญี่ปุ่นนะ แล้วก็ เรื่องนี้จุดเด่นเลยเนี่ยคือความแปลกใหม่ แปลกใหม่จริงๆ ก็คือ แปลกใหม่ยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเล่าตัวเนื้อเรื่องข้างหลังให้ฟังแล้วกัน ซูซูกิเซตะนะคะ นายตำรวจสืบสวนวัย สามสิบสาม ปีอยู่ที่เมืองซัปโปโรกับชูริหลานสาวชั้นป ห้า ที่กำพร้าแม่และเคยถูกพ่อเลี้ยงใช้ความรุนแรงนะ วันหนึ่งเขาประสบอุบัติเหตุรถยนต์ ก็คือตัวเซตะเนี่ยประสบอุบัติเหตุรถยนต์ ตอนที่เข้าไปช่วยหญิงชรา พอฟื้นออกมาเนี่ย พอฟื้นขึ้นมาอีกทีนึงเนี่ยกลับพบว่าตัวเองเนี่ยกลายเป็นหุ่นยนต์เครื่องดูดฝุ่นอยู่ในตึกสำนักงานกฎหมายแห่งหนึ่ง และระหว่างที่กำลังสับสนเนี่ยเขาก็พบศพของชายคนหนึ่งนะคะ ในห้องเดียวกัน ถูกตีที่ศีรษะตายปริศนา อยู่ๆก็ฟื้นขึ้นมาเป็นเครื่องดูดฝุ่น และในห้องที่ฟื้นขึ้นมาก็เจอชายปริศนาตายอีกนะคะ สำนึกแรกสุดของเขาเนี่ยก็คือเป็นห่วงชูริสุดใจนะ เพราะว่า เหมือน พ่อเลี้ยงที่เคยแบบใช้ความรุนแรงกับชูริแล้วก็แม่เนี่ยยังไม่ได้แบบ ยังไม่ได้ถูกแบบจับเข้าคุกหรืออะไรประมาณนั้นนะคะ คือเขาอะอยากจะไปปกป้องหลานเพื่อไม่ให้พ่อเลี้ยงเนี่ยกลับมาทำร้ายอีก ทำอันตรายอีก แต่คดีที่อยู่เบื้องหน้าก็ปล่อยไปไม่ได้ เซตะพยายามส่งอีเมลขอความช่วยเหลือจากจ่าโทมิตะนะคะ เพื่อนตำรวจร่วมสถานีเพื่อขอให้ช่วยดูแลชูริพร้อมกับคอยให้เบาะแสคดีฆาตกรรมในสำนักงานกฎหมายไปด้วย หลานสาวก็ต้องดูแลคดีฆาตกรรมก็จำเป็นต้องสืบแต่จะทำอย่างไรเมื่อสภาพของเขาเป็นเพียงแค่เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเท่านั้น มันมีความแปลกใหม่มากทุกคนจนเนี่ยได้รับรางวัลอากาธาคริสตี้นะคะ อวอร์ดปี สองพันยี่สิบ ชนะด้วยไอเดียที่แปลกใหม่แล้วก็เรื่องราวเข้มข้นชวนน่าติดตามในฉบับนิยายสืบสวนชั้นดี อืม เราคิดว่าเรื่องมันน่าติดตามจริงๆนะคะ เพราะว่า พระเอกเป็นเครื่องดูดฝุ่นนะทุกคน แล้วก็คนเขียนเนี่ยสามารถบรรยายความรู้สึกของเครื่องดูดฝุ่นออกมาได้ราวกับว่าเขาเองก็เคยเป็นเครื่องดูดฝุ่นมาก่อนนะคะ มันเป็นไอ้เครื่องดูดฝุ่นแบบ ที่มันวิ่งไปวิ่งมาได้อัตโนมัติกับพื้นอะเออเขาพูดออกมาแล้วบรรยายออกมาได้แบบ ลึกซึ้งชัดเจนนะคะ เหมือนเหมือนเคยเป็นเครื่องดูดฝุ่นเลย เรารู้สึกว่ามันก็สนุกดีนะคะ เดี๋ยวเราจะอ่านต่อแน่นอนหลังจากที่เราอ่านตัวด่าน ปีศาจอีเหมือนเล่มสองจบ ตอนที่รอเล่มสามนะ ก็เดี๋ยวมาอ่านเล่มนี้ต่อนะคะ ใครที่ชอบแนวอะไรแบบแปลกใหม่นิยายแปลญี่ปุ่นอะไรเงี้ย ก็แนะนำเลย เป็นแนวสืบสวนด้วย มีความตื่นเต้นนะคะ โอเค ต่อไปเหลืออีกสามเล่มนะ เรามาเริ่มที่สวรรค์ประทานพรต่อเลยนะคะ เป็นนิยายแปลจีนวายที่โด่งดังมากๆนะคะ ซึ่งเราก็เห็นในแบบ Twitter ในเน็ตเยอะมากๆ แล้วก็ รู้สึกว่ามันน่าอ่านนะคะ คือผู้เขียนเนี่ยเป็นคนเดียวกับปรมาจารย์ลัทธิมารเลย คือเราไม่เคยอ่านปรมาจารย์ลัทธิมารนะ แต่ว่าเรา เคยดูซีรีส์นะคะ ภาคคนแสดงนะ ก็รู้สึกว่ามันเออมันสนุกดี แล้วก็ ซึ้งด้วยอ่ะ คือรู้สึกแบบ ความรักของพวกเขาสองคนเนี่ยมันช่างซาบซึ้งเหลือเกินนะคะ ส่วนเรื่องนี้เองเนี่ย ก็น่าจะซาบซึ้งไม่แพ้กันได้ข่าวว่าตัวพระเอกเนี่ย รอนายเอกมาแปดร้อยปีนะทุกคน ซึ่งแปดร้อยปีเป็นอะไรที่ยาวนานมากนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองมาอ่านตัวเรื่อง ย่อข้างหลังกันเลยดีกว่านะคะ ว่ามันเกี่ยวกับอะไร แต่ว่ามันดังเนี่ยเรารู้สึกว่าหลายคนอาจจะรู้จักแล้วแหละ แต่เราก็เผื่อคนที่แบบ ยังไม่รู้จักนะคะ ก็เดี๋ยวเราลองอ่านให้ฟังเนาะ เซี่ยเหลียนสูงส่งเป็นถึงไท่จือผู้อุทิศตนช่วยเหลือปวงประชา ด้วยวัยเพียง สิบเจ็ด ปีก็บรรลุ ขึ้นชั้นสวรรค์เป็นที่จดจำไปทั่วล่า ทำการสิ่งใดล้วนเก่งกาจปราดเปรื่อง ผู้คนต่างกล่าวว่าเขาเป็นลูกรักสวรรค์ กระทั่งเกิดเหตุพลิกผันนะคะ ทำให้เขาถูกขับออกจากสวรรค์ถึงสองครั้ง เป็นเหตุให้พลังเวทถูกผนึก ต้องมาอยู่ในโลกมนุษย์ ชีวิตตกต่ำกลายเป็นที่เย้ยหยันไปทั่วสามภพ ไร้สาวก ไร้ธูปเทียน ไร้คนเซ่นไหว้บูชา ถูกผู้คนหลงลืม ต้องหาเลี้ยงชีพด้วยการเก็บขยะ ถูกจดจำว่าเป็นเทพขยะและเทพโรคระบาด โห อะไรมันจะรันทดขนาดนี้นะคะ ใครต่างก็คิดว่าเขาต้องตกต่ำไม่อาจฟื้นคืนสู่สวรรค์ ต้องเข้าสู่ทางสายมารเป็นแน่ แปดร้อย ปีต่อมานะคะ เขาก็กลับขึ้นสวรรค์อีกเป็นครั้งที่สาม สร้างความสะเทือนเลือลั่นไปทั่วนะคะ ทว่าขึ้นสวรรค์ครานี้เนี่ยเขาก็ได้แต่รำพึง ใครว่าเป็นเทพสบาย เก็บขยะยังง่ายกว่าเป็นเทพนัก เพื่อชดใช้หนี้สวรรค์เขาจึงต้อง ลงไปทำภารกิจในโลกมนุษย์นะคะ ทำให้เขาเนี่ยมีโอกาสได้พบกับฮวาเฉิง หรือพิรุณโลหิตเชยบุปผา ราชาผีผู้ออกมาจาก บรรพตถงลูนะคะ สาวกคนสุดท้ายและเพียงคนเดียวของเขาตลอดกาล หากฝันของท่านคือช่วยเหลือปวงประชา เช่นนั้นฝันของข้าก็คือท่านเพียงผู้เดียว อุ๊ยดูดิ ขนาดแค่นี้ยังดูว่ารู้อะว่าเขาแบบรักกันมากอะทุกคน แต่เรายังไม่ได้อ่านนะเรื่องนี้คือเราเพิ่งซื้อมานะ ยังไม่ได้อ่านเลย ได้ข่าวว่ามีประมาณแปดเล่ม มีแปดเล่มจบเนาะ อุ๊ย เรื่องนี้เนี่ยมีเป็นแบบอนิเมะด้วยนะทุกคน ก็คือเราไปเห็นจากอนิเมะมาแล้วแหละทำให้เราอยากจะซื้อเป็นนิยายมาอ่านดูนะคะ แล้วก็ตัวปกหรือว่ารูปเล่มอะไรเนี่ยก็คือสวยมากๆเลยนะ เนี่ยลายเส้นปกอะสวยมาก แล้วก็ตัวสำนักพิมพ์เองเนี่ยก็มีความใส่ใจ ผู้แปลเองก็มีความใส่ใจนะคะ หลังจากที่เราได้ลองเปิดอ่านตัวแบบคำนำสำนักพิมพ์ แล้วก็คำนำผู้แปลเนี่ยบอกได้เลยว่าเขาเนี่ย มีการอธิบายให้ด้วยนะว่าเออถ้าเหตุใดถึงแปลแบบนี้ เพราะว่าอยากให้แบบตรงกับต้นฉบับแล้วก็ถ่ายทอดออกมาให้ เหมือนกับที่ผู้เขียนอยากจะถ่ายทอดให้กับนักอ่าน มากที่สุดอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือถือว่าเป็นการใส่ใจที่ดีใช้ได้เลย แล้วเราก็ ก็คงติดตามนะคะ เดี๋ยวเราลองอ่านก่อน คือตอนนี้เราไม่ได้อ่านเลยทุกคน แต่เราคิดว่ามันก็คงน่าสนุก มันก็คงสนุกนั่นแหละ นะคะ โอเค เราเริ่มที่เล่ม ถัดไปเลยดีกว่า อันนี้เป็นวรรณกรรม คลาสสิกนะคะ ในยุคศตวรรษที่ สิบเก้า The Portrait of the Lady นะ เขียนโดย Henry James คือเราเคยอ่านผลงานของ Henry James มาแล้วรอบหนึ่งนะคะ ก็ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ Daisy Miller นะคะ คือมีมีคนแปล มีฉบับแปลไทยอยู่นะคะ เล่มบางมาก เล่มแค่นี้ แต่ดูเล่มนี้ โอ้ my god คือเล่มนี้หนามากทุกคน หนาจริง อันนี้ให้ดูตัวที่คั่นสวยด้วยนะคะ ปกในสวยมาก เดี๋ยวบอกเลย คือมันมีความคลาสสิกบางอย่าง เนี่ยดูปกใน เราชอบนะ อันนี้สำนักพิมพ์มติชนนะคะ ก็ทำออกมาได้ดีเลย มีแบบปกแจ็คเก็ตนะคะ แล้วก็ตัวปกใน ซึ่ง ราคาเองเนี่ยก็ ใช่ย่อยเหมือนกันนะคะ เล่มละแปดร้อยสี่สิบบาทนะทุกคน แต่ด้วยความหนาของหนังสือแล้วก็ตัวคุณค่าของหนังสือเองเนี่ย เราคิดว่ามันคุ้มนะคะ คือเรื่องนี้เนี่ยเป็นวรรณกรรมคลาสสิกที่ อืม เราคิดว่ามันสะท้อนเรื่องของ ผู้หญิงในยุค นั้นนะคะ ในสมัยศตวรรษที่สิบเก้า คือตัวนางเอกเนี่ย อิซาเบล อาร์เชอร์เนี่ย เขาเป็นคนรักอิสระมากนะคะ แต่ว่าเนื้อเรื่องอาจจะพูดถึงแบบเรื่องกรอบต่างๆของในยุคนั้น แล้วก็เรามาดูกันว่าตัวเอกเนี่ยจะทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเราลองอ่านตัวเนื้อเรื่องย่อด้านหลังให้ดูแล้วกัน อิซาเบล อาร์เชอร์ หญิงสาวสวยสะพรั่งชาวอเมริกันนะคะ เดินทางมายังยุโรปกับป้าของเธอ เธอรู้ดีว่าในไม่ช้าเธอจะต้องแต่งงาน อ่ะ เป็นเหมือนเรื่องปกติของในยุคนั้นแหละที่ผู้หญิงจะต้องแต่งงานนะคะทุกคน เหมือนแบบมันเป็นกรอบอะไรบางอย่างนะของยุคนั้นนะคะ แต่อิซาเบลเนี่ยตั้งใจแน่วแน่ที่จะเลือกชีวิตในแบบของเธอเอง อ่า เป็นเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของนิยายเรื่องนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของแบบพวกเรื่องเฟมินิสต์อะไรอย่างเงี้ยในยุคนั้นด้วยนะคะ เธอจึงปฏิเสธชายหนุ่มถึงสองคน จากนั้นเธอได้พบกับกิลเบิร์ต ออสมอนนะคะ จิตรกรชาวอิตาลีฐานะปานกลาง ผู้ที่อุทิศตนให้กับงานศิลปะและสุนทรียศาสตร์ ท่าทางภูมิฐานและความฉลาดของเขาทำให้อิซาเบลตกหลุมรัก ทว่าเสน่ห์ของชายหนุ่มก็มาพร้อมกับความโหดร้ายเช่นกัน วรรณกรรมคลาสสิกเล่มนี้บอกเล่าถึงเรื่องความรัก การแต่งงาน และการหักหลัง รวมทั้งนำเสนอความขมขื่นรุนแรงในสำนึกของหญิงสาวผู้โหยหาอิสรภาพและอยากปลดพันธนาการจาก ตัวเองจากสังคม นะคะ ก็มีหนังด้วยนะทุกคน เป็นหนัง เป็นหนัง เป็นหนังเก่านะคะ แสดง นำแสดงโดยนิโคล คิดแมนนะ ก็ถ้าใครแบบ อยากจะรู้เรื่องราวอะไรเงี้ย ก็ ลองดูหนังดูได้นะ แต่เรายังไม่ได้ดูนะคะ เพราะเราอยากจะอ่านหนังสือมากกว่า เราเองก็เป็นแฟนคลับของ นักเขียนท่านนี้นะคะ แต่เรื่องนี้มีความหนามากส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็จากที่อ่าน คำนำของผู้แปลเนี่ย คำนำของผู้แปลเนี่ย เขาก็ได้ มีการบอกไว้ว่าแปลยากนะคะ เล่มนี้ เพราะว่าเป็นศัพท์แบบของผู้ดีในสมัยนั้นอะไรเงี้ย มักจะพูดอะไรที่ ปากไม่ตรงกับใจหรืออะไรประมาณนี้นะคะ มีการใช้ศัพท์ที่ ถ่ายทอดออกมาเป็นภาษาไทยอาจจะทำให้ ท้าทายกับทางผู้แปลเองด้วย แล้วเราก็คิดว่า เราจะต้องใช้เวลาอ่านเรื่องนี้เนี่ยเยอะมากๆเหมือนกันนะคะ ถ้าอยากจะเข้าใจตัวเนื้อเรื่องนะ อาจจะต้องแบบอ่าน บรรทัดหนึ่งเนี่ย คือเรายังไม่ได้อ่าน แต่ว่าเดี๋ยวจะลองอ่านดู แต่ส่วนใหญ่เวลาอ่านพวกวรรณกรรมคลาสสิกอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่เราจะใช้เวลานานอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามันจะมีการแบบสอดแทรก subtext อะไรบางอย่างในแต่ละประโยคให้ให้ผู้อ่านได้คิด เยอะมากๆเลยนะ ถึงได้กล่าวว่าเป็นวรรณกรรมคลาสสิกนะคะ ก็คงคือมันมีคุณค่าของมันนั่นเอง คือจริงๆหนังสือทุกเล่มมีคุณค่านั่นแหละ ทุกเล่มเลยมีคุณค่าหมดนะคะ แต่ว่าเล่มนี้เห็นเขาบอกว่ามันอ่านอ่านยากแล้วมันแปลยากอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยคิดว่าเออมันก็คงมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่เยอะมากๆนะคะ น่าสนใจมาก ก็เลยลองซื้อมาอ่านดู แต่ยังไม่ได้เริ่มอ่าน แต่จะอ่านแน่นอนนะคะ โอเค เล่มสุดท้าย อันนี้มาแบบ เล่มใหญ่เลยนะคะ เล่มใหญ่จริงนะทุกคน ก็คือแบบ ครึ่งศอกอะเอ๊ะ แบบครึ่งแขนอะครึ่งแขนเราอะทุกคน หนักด้วย หนัก หนักจริง หนักมากนะคะ แผนที่นั่นเอง คือเล่มนี้เนี่ยเป็นฉบับปรับปรุงใหม่นะ คือเราเคยเห็นตอนเด็กๆ คือมันเป็นเล่มสีฟ้า แบบ เล่มเมื่อสมัยแบบสิบกว่าปีที่แล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นเล่มสีฟ้า ส่วนเล่มนี้ฉบับปรับปรุงใหม่ ก็คือมีการเพิ่ม ข้อมูลแล้วก็เพิ่มอีกแปดประเทศนะคะ ซึ่ง เราอ่ะเป็นคนชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้ว พวกภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ แล้วเป็นคนที่ชอบดูพวก แผนที่โลก ชอบจำเมืองหลวง อะไรอย่างเงี้ย ตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ เห็นว่าเล่มนี้เขาแบบพิมพ์ใหม่แล้วก็มีฉบับปรับปรุงใหม่ก็เลยไม่รอช้าซื้อมาเลย ราคาแอบแรงอยู่ แต่ว่าก็รู้สึกว่าคุ้มค่าอยู่นะคะ ก็คือ มันค่อนข้างละเอียด แล้วก็เป็นภาพวาด แล้วก็เป็นภาพสีหมดเลย แล้วก็ผู้เขียนเนี่ยก็ใส่ใจเหมือนกันนะคะ ก็คือให้ข้อมูล เยอะเลยในเล่มนี้ว่าแบบแต่ละประเทศเนี่ยมีอะไรเด่นบ้าง เรื่องนี้ เอ่อ เล่มนี้อยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ บาท ไว้ดูเพลินๆนะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองเปิดให้ดูว่าด้านในเป็นยังไง นี่เขาก็จะมีแบบแผนที่โลกอันดับแรก แล้วเขาก็จะแบ่งไปเป็นแบบทวีปนี้มีประเทศอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ เปิด มาที่ทวีปยุโรป ดูดิภาพสวยมากทุกคน แล้วเขาก็จะบอกว่าแบบแต่ละจุดมีอะไรเด่นบ้าง แล้วเขาก็จะวาดออกมาเป็น Illustrator นะคะ อย่างที่จุดนี้เนี่ยเออมี น้ำตกสวาดิฟอส อะไรแบบเนี้ย แล้วก็จะมีเขียนให้ทราบด้วยว่าแบบเออเมืองหลวงชื่ออะไรใช้ภาษาอะไรส่วนใหญ่ประชากรเท่าไหร่ธงชาติเป็นยังไง ก็คือได้ความรู้เยอะมากๆนะคะเล่มนี้ แล้วก็ภาพสวยมาก มีประเทศไทยด้วย แล้วมีประเทศในเอเชียอะไรต่างๆนานาด้วยนะคะ ประเทศเกือบครบนะทุกคน อาจจะไม่ได้รวมแบบประเทศที่แบบเล็กๆอะไรประมาณเนี้ย อืม แต่เราเราอ่านมาก็คือเกือบครบเลยนะคะ สวยเลยใช้ได้ชอบมากนะคะ อันนี้เป็นเล่มที่เราแบบ จะพูดว่าถูกใจ มากๆเลย แต่มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือเนื่องจากว่าไอตัวกระดาษที่เขาใช้พิมพ์อ่ะมันไม่ใช่กระดาษเคลือบนะทุกคน มันเป็นกระดาษแบบ กระดาษเนื้อกระดาษจริงๆอธิบายไม่ถูกก็คือเนื้อแบบสากๆนะคะ แล้วพอมันเป็นการพิมพ์สีเนี่ย มันทำให้กลิ่นหมึกเนี่ยแรงมากๆ แล้วทำให้เราอ่านช่วงแรกเนี่ย คือแทบอ่านไม่ได้เลย จะต้องมีการนำไปตากหรือพักไว้ก่อน แบบให้ลมมันเป่าไล่กลิ่นสีออกไปถึงจะอ่าน แล้วก็รู้สึกสบายจมูกขึ้นนะคะ เราพักเป็นอาทิตย์เลยนะทุกคนกว่าที่จะแบบ เอามาอ่านได้นะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ บอกเลยตอนที่ทำคลิปอยู่ก็คือมีกลิ่นสีออกมาอยู่นะทุกคน คือกลิ่นมันค่อนข้างมันอ่อนลงแล้วนะคะ เพราะเราเอาไปตากมา แต่ว่าช่วงแรกนี่ก็คือกลิ่นแรงมาก แต่อันนั้นมันก็เป็นเรื่อง ก็เป็นเรื่องที่สามารถแก้ไขได้ค่ะ ก็พยายามแบบให้ลมเป่าหรือตากบ่อยๆนะ แล้วเราก็มาอ่านได้นะคะ ทุกคน เพราะเรื่องนี้เล่มนี้เนี่ยก็ดีมากๆนะคะ เหมือนสรุปพวกภูมิศาสตร์ต่างๆ แล้วก็ให้ความรู้เยอะจริงๆ ความรู้อะไรที่แบบจริงๆนะคะ วันนี้ก็พูดมาเยอะแล้วว่าเราอ่านอะไรในช่วงนี้นะ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์ กด subscribe นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ